กำลังไง ในทุกๆเช้านะจ๊ะ เช้าแลงเช้าแลงว่าสิบ่ปากแล้วว่าสิเฮ็ดเป็นคลิปไว้แล้วล่ะ <laughs> มันก็อดบ่ได้คือเก่า คนมักฝอยเนาะ เบิ่งป๊าป๋าให้อาหารปลา อันนั้นบ่อปลาเข็ง ปลาเข็งภาษาอีสานนะจ๊ะ ภาษาไทยก็ปลาหมอ อันนี้ก็ปลาดุก ภาษาอีสาน ภาษาไทยก็ปลาดุกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าว เฝ้ากินข้าวใหญ่ไว อย่าเว้ายาก เบ้อ เว้าคือเว้าปานคนเนาะ อืม เลี้ยงปลาก็เว้ากับปลาน่ะพี่น้องข้อย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็เว้ากับหมากับแมว กินเก่งขนาดปลาดุก จุ๊บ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 เจ็บ ซุ่มน้อยๆ อันนี้ซุ่มขี้ดื้อนี่ เลี้ยงได้สองอาทิตย์ไปนี่ปะ ยังบ่ทันถึงสองอาทิตย์แม่นบ่ ใหญ่ไวอยู่เดะ ข้อยว่า คราวเดียว จากลูกปลาตัวเท่านี้ก้อยนี่เนาะ เลี้ยงเอามาเลี้ยงบ่ทันพอสองอาทิตย์อยู่ นี่ เป็นสามตัวซาวแล้วยังวะ บ่อนี้ว่าสิพากันล้างมื้อนี้ล่ะ ปล่อยน้ำออกแล้ว เดี๋ยวสิเอาป๋าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปลาดุกลงมาอีก มาลงอีก โอ้ยเว้าโตด เว้ากลับหัว หอยเชอรี่ข้อยบ่ทันเอาอันไปให้มันอยู่ เดี๋ยวสิเอาผักอันนั้นไปให้มันอยู่ บักหอยเจ้าได้หยังให้มันกินวะติ นี่เลยนะจ๊ะ นี่นี่นี่คะน้าเม็กซิกัน หรือนะคะผักผงชูรส บ่อนี้ออกไข่อีกแล้ว เดี๋ยวสิได้มาเก็บไข่มันไปฟัก ต้องเก็บไข่มันไปฟักเด้อพี่น้อง ถ้าปล่อยเพิ่นฟักเองตามธรรมชาตินี่มันสิบ่ได้ผล ไอ้นี่ถ้าเราไปฟักให้เพิ่นจั่งซี้ มันก็สิได้ผลดีกว่า ต้องเก็บไข่มันไปฟักพี่น้อง นี่ไข่นี่สวยจังเลย ไข่นี่สวยมาก หอยเชอรี่สีทองกอดกันอมลมเล่มๆ นี่อาหารเพิ่น แล้วก็จะยัดยัดลงไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาหากินของเพิ่นเองพี่น้อง ยามนั้นเราก็จั่งมาเก็บ เพิ่นกินใบกินหยังเบิดแล้วเราจั่งมาเก็บ เก็บกางเก็บอิหยังเพิ่นออก เก็บงา เดี๋ยวเพิ่นสิมาหากินของเพิ่นเองพี่น้อง เราก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยกระไต่กระดึบกระดึบกระดึบมากิน อาหารมาแล้วลูก อาหารมาแล้วลูก ลูกเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนะจ๊ะ มากินนะจ๊ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง มันก็สิไต่มา อันนี้บ่อบ่หอยปัง หอยปังนี่นี่ บ่เห็นตัวดอกพี่น้อง พู้นมันอยู่ลึกๆพู้น เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง นะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษนะหนูนะ ขอโทษนะลูก เอ้ยเด้ หอยปังพี่น้อง อันนี้คือหอยปังนะจ๊ะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงทดสอบนะจ๊ะ หอยปังเนี่ย อยู่ในช่วงทดสอบ เพิ่นยังบ่ทันออกไข่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นมาปล่อย ไอ้สามมื้อนี่ล่ะ สามวันสี่วันนี่แหละ เพิ่นก็ต้องปรับสภาพเนาะ ปรับสภาพให้มันเข้ากับน้ำกับบรรยากาศ สภาพอิหยังเพิ่นพร้อมลงตัวสมบูรณ์พู้นล่ะ เพิ่นจั่งสิไข่คิดว่านะ ก็ลุ้นอยู่นี่นะว่าเพิ่นสิออกไข่ยามใด สิเป็นไข่จั่งใด อันนี้บ่อลูกบักหอย ลูกหอยเชอรี่เอามาปล่อย คิดว่าน่าสิเป็นเกือบร้อยแล้วนะพี่น้องที่เพาะออกมาที่ข้อยเพาะแล้วข้อยเอามาปล่อย สิเห็นโตเพิ่นบ่น้อเนาะ นี่โตเพิ่นน้อยๆน้อยๆนี่พี่น้อง น้อยๆน้อยๆน้อยๆจะดูเป็นการรบกวนเขาไหม นี่เห็นปะ เห็นเห็นลูกหอยป่ะนี่ น่าสิเห็นอยู่เนาะกอดตะปอดเต็ดเป็ดอยู่นี่ ลูกหอยได้อนี่พี่น้อง กินเป็นเป็นยังวะ เอาใบอันคะน้ามาอันโยนลงให้แล้วเพิ่นก็กัดกิน จนใบซอยเบิดนี่ได้เอาใบมาเปลี่ยน ทดสอบทดสอบ ปลาเราเปิดน้ำใส่บ่อปลาแล้วอีกคงใส่น้ำมันหน่อยไปมั้ง อ๋อลืมข้าว เราเปิดน้ำใส่อ่างที่กำลังสิล้าง เดี๋ยวไปหาอาบน้ำอาบในเตรียมตัวมาล้างอ่างปลาซอยเรากัน นี่บ่อบักหอยจุ๊บ หอยจุ๊บหอยขมนี่แหละพี่น้อง อืมมากินหอย ชอบกินหอยก็เลี้ยงหอยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวสิอันบักหอยนาบาดที่นี่ข้อยสิลองบักหอยนาอยู่บัดนี้ หอยนาบ้านเฮานี่แหมมันหายากแล้ว คันพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นสั่งท่อมาให้ข้อยอีกอยู่เดี๋ยวหาจั่งใดข้อยสิเอาบักหอยนามาเลี้ยง หากินบ่มีแล้วเดะ อันนี้หอยจูบ เห็นแต่นิ้วมือสีแกแดอยู่เห็นบ่นี่ เห็นว่าติบ่ต้องใกล้ปานนั้นก็ได้ดอกว่าติไปบัดนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยเฮงปังรวยเหลืองวันที่หนึ่งถ่ายเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเบิ่งบ่อปลา บ่อหอย บ๊ายบายจุบุ